แทบจะไม่ทันไปไหนไปไหนยิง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 อะไรอะเอาอะไรวะน่ะเอา หลบให้ลูก โอ้ยเฮ้ยโดนอะไรเอาไอ้แล้วมันคือไอ้โกงอีกแล้วมันคือไอ้โกง โอ้ย บินมาอย่างนี้เลยอะไอ้โกงเอาเฮ้ยเอาโดนอะไรอะ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรานั่นก็คือการสู้บอส Legendary มาจับ Legendary Boss นะครับตัวที่2ตัวนู้นน้องบินหนีไปแล้วน้องกลัวเรา เว้ยเว้ยเว้ยร้อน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 นี่นะยิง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 แข็งแข็งโดนพลังน้ำแข็งยิงตูดยิงตูดยิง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 นี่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 ลูกก็อย่าบังดิว่าเอ้ยนี่นี่นี่รอบนี้เราสู้กันอย่างตรงไปตรงมาไม่มีเหลี่ยมไม่มีเหลี่ยมเพราะเราเก่งเกินไว้ นี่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 ยิงตูดยิงตูดยิงตูดเลือดเหลือพันกว่าเลยนิดเดียวนิดเดียวเอาว่ะตอนนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเปล่าวะไอ้ ใส่เข้าไปจัดเอาไว้จัดมันลูกจัดมัน มาหามาอยู่ด้วยกัน ได้ปะได้ยังได้ เปลี่ยนเป็นลูกซอง ยิงแล้วก็ปะเอ้ยมันหลบมันหลบบอลกูแพงบอลกูแพงอย่า ยิงอีก ไอ้อย่าหลบไว้กดผิดตายแน่ตายแน่อย่าหลบไอ้ reload อย่าโอ้มันหลบอีกแล้วมันหลบอีกแล้วโอ้ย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 อย่าเพิ่งตายตอนจบ นี่นะโอ้ยโอ้ย มือกูเปียกแล้วก็กดคีย์บอร์ดลื่นเอามันนอนต่อหน้าเลยมันโหดมาก round two ตืบมันกันลูกไป เป็นไงเราหลบแบบชิวๆเอ้าค้างโดนนี่ค้าง ต้องรีคอมใหม่เลยไหมเนี่ยฮะคอมว้ายแทบจะไม่ทันไปไหนไปไหนยิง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 อะไรอะเอา อะไรวะน่ะเอา ติดบั๊กตายเอาส่งอัลปาก้าไปส่งตัวนุ่มนิ่มไปทับมันเลยลูกเอา reload ดิเฮ้ยโอ้โหอัลปาก้ากระโดดทับจริงๆด้วยมี skill กระโดดทับด้วยลืมไปเลยเนี่ย ยิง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  ว้ายไม่อัลปาก้าปากกาเรียบร้อย โอ้โห แกไอโกงไอโกงทำฟอสทาเลียนฉันตาย ฟอสทาเลียนเราเป็นอะไรตายปะฮะ มาครับรอบที่3รอบนี้เอาจริงสุดๆหลบให้ลูก โอ้ยเฮ้ยโดนอะไรเอา ไอ้แล้วมันคือไอ้โกงอีกแล้วมันคือไอ้โกง ไอ้เน้นบักไอ้โกง ยิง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 เอ้ยทำลูกฉันกระเด็นเดี๋ยวลูกฉันบักตายอีกไอ้โกงเน้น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 เอ้ยอย่าให้ลูกฉันบินเยอะเดี๋ยวตกตายโอ้ย บินมาอย่างนี้เลยอะไอ้โกงเอาเฮ้ยเอาโดนอะไรอะ อ้าว อะไรวะ เอ๊ะรู้สึกจะบั๊กเยอะแล้วนะน่าจะใช่นะ <laughs> ไม่ได้โดนอะไรนะเมื่อกี้ มาครับ รอบที่เท่าไหร่วะรอบที่4ไหม จัดการมัน ตอนนี้แกจะมาเนียนไม่ได้แล้วเอา ตืบมันกระทืบมันตืบมันตืบมันเลย เตรียมตัว1 2 3ปัก ปักง่วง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 มาแล้วง่วงง่วงง่วง reload
2,000 years later.
แข็งยังแข็งได้แล้วแข็งหน่อยลบลบแกเลือดน้อยกว่าลูกฉันแล้วนะ <laughs> เว้ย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 เอาโดนลูกไหมเอาเนี่ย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 ไอโกงไอโกงไอบัก มันระเบิดตรงนู้นแล้วยังจะมาโดนตรงนี้ไอโกง เอ็งมันไอลูก GM ใช่ไหมเอาดันดันอีกแล้วไอโกงเนี่ยเนี่ยเนี่ยดัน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  มันชอบดันมันชอบดันเนี่ย ติดบั๊กแล้วก็ตายไอขี้โกงไอลูก GM นี่แน่ ยิงตูดแกโกงแต่เรามีพลังแห่งมิตรภาพ เอาโอ้ เจ็บปะล่ะกูจะยิงยังไงเนี่ยลูกฉันบังเนี่ย เอาอีกแล้วมันถูกอีกแล้วนี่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 โดนทางไม่ตาย ติดต้นไม้ ลบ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 นี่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 เอาว่ะรอบนี้ได้แน่รอบนี้ได้แน่สู้ๆฟอสตาก็ฟอสอะไรฟอสเซเลียนยาเก็บเก็บเก็บ พ่นไฟใช่ไหมพ่นไฟนั่นไงนี่ไงโอ้ยโดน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 โอ้ยเจ็บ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  reload ปักวายวายลบ ลบ ลบโอ้ยลบโอ้ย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 เหนื่อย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 อยู่ ไม่โดน เทส ชิหาย ลบ ตายไหมเนี่ยไม่ตายเถอะไม่ตายไม่ตายเอ้ยไม่ตาย นี่แล้วไหม อย่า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 น่ากลัวน่ากลัว นี่ไงนี่ไง ลบ เอาไหม ไปดิว่าป้า โอ้ยจะตายอีกแล้วจะตายอีกแล้ว จัดการมันฟอสเตเลียน มันจะทำอะไรพ่นไฟหลบได้อันนี้หลบได้ต้องหลบไปได้ reload ดิวะ reload ไม่ลูกฉันจะตายแล้ว ว้ายโอ้โหไม่เห็นนะเนี่ยโชคดีไปโชคดีไป เอายังไงยังไงเอาชนบินชนมันจะโกงแล้วมันจะบินชนเพื่อให้ลูกเราตายแล้วไอ้โกงไอ้โกง ไม่ ทำอะไรทำโอ้โหหลบยากซะด้วยโอ้โหไอ้ไอ้เอ้ย ยายเหนื่อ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 ยอ้ายโอ้เสียวรุดชิบหายเลย ปาบอล นี่นะ นี่นี่นี่ลบลบไว้ นี่ นี่แน่ สร้างจังหวะนี่แน่นี่โอ้โหไม่โอ้โหตายแล้วจบแล้วจบแล้วฉันเอาได้อยู่ได้อยู่ นี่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 โอ้ย ลบ นี่โอ้ยโอ้ยดีนะไม่หลงมาโดนเราเลือดเหลือแค่นั้น800เอออย่าบังดิวะโอ้ย <laughs> ลูกฉันขยันบังเหลือเกิน เออเออ พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอเซเลียน นี่แน่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ปาดิว่าปาปาลกลกลก <laughs> นี่ นี่ เออ ค่อยๆตอดค่อยๆตอดค่อยๆตอด เออ ไม่ไม่ไอ้ โดนดิวะไอ้โอ้ยลุดจะไป เออเอออย่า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 โอ้ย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  อย่าลบอย่าลบไม่โอ้ย นี่เลย พร้อมแล้วมา ยิงแล้วก็ปาเออ ยิงแล้วก็ปาเออ แล้วก็ยิงแล้วก็ปาอย่าลบอย่าลบโอ้ย มึงเร็วแล้วกูยิงไม่โดนไปดิวะ เออหนึ่งทีอีกทีหนึ่ง เอ้ย เต้นเต้นเต้นกดอะไรไม่ถูกแล้ว กดอะไรวะเนี่ยกดให้ถูกกดให้ถูกเอ้ยโอ้โหแม่งจะแตก คีย์บอร์ดลื่นเลย <laughs> เอ้าใครวะเนี่ย เอ้ากดผิด เออ โอ้โหได้ EP เป็นแสน <laughs> ไหนไหน อยากเจ็บตัวไหนวะ อ่ะนั่นไง ธาตุมืด กับธาตุ normal ส่งไปพี่เจ็ตดราก้อนที่เราเพิ่งจับมาได้ เจ็ตดราก้อน โจมตีตัวเดียวกันเข้าใจไหมจะไหวปะวะ เอ้ยเลือด 8,000 ไหวอยู่ เลือดลูกเราหมื่นกว่านะเว้ยแล้วเรามีตั้งหลายตัวมันต้องได้แล้ว อุ้ยได้ 3% เลยนะ เอาป่ะเอาเลยป่ะ <laughs> พุกได้มานี่ฮาเลยนะไปดิ เออได้แล้วได้เลย หลอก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 สุนหมดแล้วอ่ะโอ้ยหลบผิด ไปแล้วอนุบิส ใช่ตัวบอสปะวะเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ตัวเล็กจังวะเอ้ยไม่เป็นไรว้าย เรียบร้อยไปวัน เอาล่ะครับทุกคน สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนอย่างน้อยเราก็จับ Jetragon ได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะ ไปทำ ที่ขี่ของเจ้า Relaxaurus ป่ะนี่ แล้วเราจะยิง missile ถล่มแบบว่าปัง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 ให้เละเลยแต่ตอนนี้ขอตัวไปฟาร์มก่อนทั้งกระสุนปืนอะไรหมดเกลี้ยงหมดทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรแล้วหมดตูด แล้วก็ต้องการเลเวลด้วย เลเวลก็ไม่มี เลเวลเท่าไหร่วะ44อู้เล่นตั้งนานเพิ่งได้ครึ่งเดียวเอง ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะนะน่าจะได้ <laughs> เดี๋ยวจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนไลฟ์พรุ่งนี้ 3 ทุ่ม ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ มาดูนะครับขอบคุณมากๆแค่มาดูก็ดีใจแล้วมีตัวเลขขึ้นมา1คน2คนก็ดีใจแล้วขอบคุณมากครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ